สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะเป็นเรื่องราวใดไปไม่ได้นอกจากความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกหลังเกมสุดมันที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการพลิกล็อกเอาชนะทีมชาติตุรกีไปได้แบบสุดตื่นเต้นด้วยสกอร์ สามต่อสอง เซต ซึ่งจากชัยชนะอันยอดเยี่ยมของทีมชาติไทยในแมตช์นี้แฟนลูกยางจากชาติต่างๆเขาจะมีการพูดถึงผลงานของสาวไทยของเราในครั้งนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่แฟนลูกยางชาวเวียดนามกันก่อนที่คนแรกได้มาคอมเมนต์ชื่นชมนักกีฬาไทยของเราว่า Thailand นั้นเล่นกันได้อย่างกล้าหาญมากเลยในวันนี้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวด้วยว่าจิตวิญญาณของไทยนั้นยอดเยี่ยมมากตอนแรกฉันไม่ได้เชียร์พวกเธอแต่ก็ต้องเชียร์หลังจากที่ได้เห็นพวกเธอพยายามกันอย่างหนักนับถือเลย ส่วนคนต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองถึงการเล่นของทีมชาติไทยที่ดูจะแตกต่างออกไปจากการเล่นในรายการล่าสุดในอาเซียนกลางปีว่า ในระดับโลกเนี่ยไทยนั้นดูแตกต่างอย่างสิ้นเชิงมีจิตวิญญาณในการเล่นมีการหวีดร้องค่อนข้างชัดเจนไทยเล่นแบบนี้ไม่แปลกเลยที่จะมีแต่ดีขึ้นและก็ดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมต่อไปว่า ไทยเนี่ยมีการเล่นกันอย่างกระตือรือร้นนักกีฬาทุกคนต่างมีรอยยิ้มที่สดใสมากแต่ว่าก็ต่อสู้กันอย่างหนักมาก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้กล่าวไปถึงหนึ่งในผู้เล่นสำคัญของทีมชาติไทยที่กลับคืนสู่ทีมในทัวร์นาเมนต์นี้ว่า มันเป็นความจริงนะที่ทีมชาติไทยนั้นต้องมีทัดดาวเธอมักบล็อกได้ในคะแนนที่สำคัญอยู่เสมอ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองคล้ายๆกันด้วยว่ามันเป็นความจริงเลยที่ทัดดาวนั้นกลับมาแล้วทำให้ไทยนั้นแข็งแกร่งมากแล้วในตอนนี้ไทยก็มีสาวเบอร์สิบเจ็ดที่เล่นเหมือนออนอุมาด้วยควรค่าแห่งการสรรเสริญซึ่งคนต่อมาก็กล่าวถึงเธอต่อไปด้วยว่าดูเกมการเล่นของไทยแล้วสนุกมากศศิภาพรนั้นคือตัวเปลี่ยนเกมอย่างแท้จริงขอแสดงความยินดีด้วยกับทีมชาติไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็มองได้ว่าหมายเลขสิบเจ็ดของไทยเนี่ยคือจุดเปลี่ยนของเกมเลยในแมตช์นี้ ส่วนคนต่อมาก็ชื่นชมเธอต่อไปด้วยว่าเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยเล่นได้สุดยอดมากแมตช์หน้าเธอจะต้องได้ลงเป็นตัวหลัก ส่วนคนต่อมาก็คอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่าสาวเบอร์สิบเจ็ดของไทยคือสิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์ที่สุดทั้งการเล่นบอลเกมบุกการป้องกันล้วนระดับท็อปเลยส่วนความยอดเยี่ยมของชัชชุอรมันก็ไม่ต้องพูดถึงเลยในขณะที่คนต่อมาก็แสดงมุมมองถึงการที่โค้ชของไทยส่งเธอลงไปเล่นในแมตช์นี้ด้วยว่า มันยอดเยี่ยมมากเลยตอนแรกคิดว่าการใส่ศศิภาพรลงไปมันจะเป็นหายนะใครจะรู้ล่ะว่าเธอจะสามารถเล่นได้เยี่ยมเลยในสองเซตสุดท้าย ส่วนหลังจากนี้เนี่ยจะขอมาที่มุมมองของแฟนลูกยางชาวตุรกีที่เป็นคู่แข่งของเราในแมตช์นี้กันบ้างครับที่คนแรกได้ได้มาแสดงมุมมองหลังเกมแมตช์นี้ว่า นี่มันเป็นชัยชนะที่เหมาะสมจะได้รับของทีมชาติไทยฉันเดาว่าพวกเขาชนะเราเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยไหมขอบคุณนะโจวานนี่ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาตอบในเรื่องนี้ว่าพวกเขาก็เคยชนะเราได้สามต่อศูนย์เซตในบ้านของพวกเขานะในศึกกลางปีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ส่วนชาวตุรกีคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจหลังจากพ่ายแพ้ต่อไทยในแมตช์นี้ว่าทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้ดีมากหรือว่าเป็นเพราะเราเล่นกันได้แย่มากกันแน่เนี่ยเราไม่เอาไหนเลยในเกมนี้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้ว่าเราเองที่เป็นฝ่ายที่แย่ผู้เล่นของพวกเขาเตี้ยกว่าเราแต่สามารถบล็อกได้ดีกว่าเราการเสิร์ฟของเรามันก็แย่ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงความแตกต่างในเรื่องความสูงของทั้งสองทีมต่อไปอีกด้วยว่าศศิภาพรเนี่ยสูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า กระโดดตี สองจุดแปดสาม บล็อก สองจุดเจ็ดสาม ส่วนชัชชุอรสูง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า จุดตีสูงสุดที่ สามจุดศูนย์สอง และบล็อกที่ สองจุดเก้าแปด ในขณะที่ผู้เล่นของเราต่างสูงกันเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มีจุดตีและก็บล็อกที่สูงกว่าแต่ทว่าความสูงมันจะไม่ใช่ข้อได้เปรียบเลยเมื่อเราเล่นกันได้แย่ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนชาวตุรกีที่มองความพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ของเขาว่า เราเป็นฝ่ายที่แย่เองการตีด้อยประสิทธิภาพมากการไล่บอลก็อ่อนแอเราทำผิดพลาดกันอย่างมากมายแต่ฉันก็รู้อยู่แล้วแหละว่าแมตช์ที่จะเจอกับทีมอย่างไทยและก็โดมินิกันมันจะต้องเป็นงานที่ยาก ส่วนคนต่อมานี้ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงการเล่นเกมรุกของไทยเราว่าพรพรรณเนี่ยทำให้ตัวบล็อกของเรานั้นหลับไหลอย่างเป็นทางการทุกๆทีมต่างต้องการมีตัวผ่านบอลอย่างพรพรรณถึงแม้จะเป็นตัวตีแบบทั่วไปแต่การมาร่วมเล่นด้วยก็จะเป็นดั่งดวงดาว ส่วนคนต่อมานี่ก็แสดงมุมมองถึงผลลัพธ์ในแมตช์นี้ว่า ทีมชาติไทยควรจะได้รับการเฉลิมฉลองแล้วพวกเธอเล่นกันได้อย่างน่าอัศจรรย์ด้วยความทะเยอทะยานที่มันมีความยอดเยี่ยมมันไม่มีความทะเยอทะยานอย่างนั้นเลยในผู้เล่นของเราถ้าสาวๆของเราสามารถกระตือรือร้นได้สักครึ่งของไทยเราก็จะเป็นฝ่ายชนะได้ เราดีขึ้นมากในแง่ของคุณภาพของผู้เล่นในแต่ละคนแต่ฉันไม่ได้เห็นคุณภาพเหล่านั้นในสนามเลย มันมีบางอย่างที่ต้องทำกันอย่างเร่งด่วนแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมว่าฉันอยากที่จะชี้ให้เห็นกันว่าทีมชาติไทยเนี่ยเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาตั้งแต่ใน วี เอ็น แอล แล้วเด็กๆของพวกเขาถูกประเมินไว้ต่ำกันเกินไปนอกจากการป้องกันที่ดีแล้วพวกเขายังสามารถโจมตีได้ดีและสามารถเล่นกับจุดที่เราอ่อนแอได้อีกด้วย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า มันควรที่จะถูกกล่าวถึงกันด้วยเช่นกันนะว่าทำไมเราถึงชอบเสิร์ฟสั้นไปให้ทีมอย่างทีมชาติไทยที่พวกเขาสามารถเล่นกันได้อย่างรวดเร็วด้วย ส่วนในลำดับต่อมาเนี่ยผมจะขอพาทุกคนข้ามทวีปไปฟังคอมเมนต์ของหนึ่งในชาติร่วมกลุ่มของเราอย่างชาวโดมินิกันกันบ้างครับ ที่คนแรกนั้นได้มากล่าวถึงผลการแข่งขันในแมตช์นี้ด้วยความประหลาดใจว่า นี่มันคือเซอร์ไพรส์ประจำวันเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมการเล่นของทีมชาติไทยในแมตช์นี้ว่า ฉันรักทีมไทย ผู้ซึ่งไม่เคยยอมแพ้และไม่เคยยอมโดนบูลลี่ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์แสดงความเห็นด้วยในเรื่องนี้ว่า เห็นด้วยอย่างยิ่ง พวกเขาไม่เคยมองคู่แข่งทีมไหนว่าชนะไม่ได้ ฉันชอบทีมไทยทีมนี้จริง ๆ และเหนือสิ่งอื่นใด พวกเธอสนุกไปกับเกม ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกด้วยว่า วันนี้จะได้ตื่นนอนขึ้นมาพบกับความสุข ยินดีกับชัยชนะของทีมชาติไทย ความอ่อนน้อมถ่อมตนมาได้เอาชนะความเย่อหยิ่ง ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยว่า ฉันเฉลิมฉลองกับชัยชนะของทีมไทยเหมือนกับเป็นชัยชนะของราชินีแห่งคาริบเบียนเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า นี่มันช่างเป็นเกมที่ดีของทีมไทย นี่เป็นทีมที่แม้ตัวเตี้ยแต่ว่าไม่เคยที่จะยอมแพ้ ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงชัยชนะของไทยว่า นี่มันคือการล้างแค้นที่ยอดเยี่ยมเลยของทีมไทยจากเนชั่นลีก เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่า พวกเธอได้ชำระหนี้แค้นแล้ว ครั้งก่อนคาราเคิร์ตดูถูกพวกเขาในความคิดของฉัน คาราเคิร์ตเป็นนักกีฬาที่ถูกประเมินค่าไว้สูงเกินไป ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองว่า ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติตุรกีได้ เกมของพวกเขามีการพัฒนาขึ้นมาเป็นอย่างมาก ซึ่งคนต่อมาจึงได้มากล่าวด้วยความกังวลใจเล็กๆว่า นี่มันถือว่าเป็นสัญญาณว่ามันจะไม่เป็นงานง่ายของทีมชาติโดมินิกัน ส่วนหลังจากนี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนลูกยางนานาชาติที่ได้รวบรวมมาจากเว็บบอร์ดวอลเลย์บอลต่างๆ อย่างเช่น Volley Talk และก็ Volleyball Country กันบ้างนะครับ ที่คนแรกนั้นได้มาคอมเมนต์ถึงเกมแมตช์นี้ว่า มันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเลย มีความสุขมากที่ทีมไทยชนะ ชัชชุอรโมกศรีนั้นน่าทึ่งมากในแมตช์นี้ ช่างเป็นการเล่นที่ครบเครื่องเลยจากเธอ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ชัชชุอรเนี่ยได้ถูกประเมินไว้ต่ำไปมาก เธอสามารถอยู่ร่วมกลุ่มของ โอ เอส ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกในตอนนี้ได้เลยถ้าคุณถามฉัน ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงชัยชนะของไทยเราว่า ไทยเนี่ยเหมาะสมที่จะได้ล้างแค้นจากเกม วี เอ็น แอล โดยรวมแล้วระดับของเกมนี้มันยอดเยี่ยมมาก ไทยสมควรที่จะเป็นฝ่ายชนะอย่างแท้จริง ส่วนคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงการเล่นของเราว่า Thailand เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่น่ายินดีที่ได้ดูเลยเมื่อพวกเขาสามารถรักษาการรับบอลของพวกเขาได้แบบนั้น ส่วนฝั่งตุรกีเนี่ยตัวเซตคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ตามมาด้วยเกมรับของซิมเง่ ควรดูไทยแล้วเอาเป็นแรงบันดาลใจ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้แสดงความรู้สึกถึงแมตช์นี้ว่า เกมแมตช์นี้มันบีบคั้นอารมณ์มากแล้วก็มีระดับการแข่งขันที่สูงศศิภาพรถือเป็นเซอร์ไพรส์อันยอดเยี่ยมมันน่ายินดีที่ โอ เอช หน้าใหม่ได้ก้าวขึ้นมาในทีมชาติไทยส่วนชัชชุอรก็เล่นได้ดีมากทัดดาวเองก็แสดงให้เห็นว่าเธอมีความสำคัญแค่ไหนสำหรับทีมมันถือเป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมมากของทีมชาติไทยขอแสดงความยินดีด้วยนี่คือชัยชนะของไทยไม่ใช่ความพ่ายแพ้ของตุรกี ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าทำได้ดีเลย Thailand ฉันคิดว่าศศิภาพรคือความเซอร์ไพรส์ที่สุดที่ตุรกีไม่เคยได้คาดคิดและเธอก็สามารถทำมันได้ดีมากๆแน่นอนว่าแมตช์นี้ชัชชุอรนั้นเป็น เอ็ม วี พี แต่การที่มีตัวที่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์แบบนี้มันสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ในเกมได้ ตุรกีไม่สามารถต่อกรกับบอลและก็มีปัญหากับการโจมตีและก็การเสิร์ฟของเธอ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวชื่นชมเธอต่อไปอีกว่าศศิภาพรเนี่ยทำสิ่งที่น่าประหลาดใจทั้งในเกมรับและก็เกมเสิร์ฟที่ยอดเยี่ยมเธอเป็นตัวสำรองที่แสนยอดเยี่ยมซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยความเห็นด้วยไปอีกว่าใช่เลยศศิภาพรนั้นมีการเสิร์ฟที่ยอดเยี่ยมทัดดาวเองก็กลับมาจากอาการบาดเจ็บและทำได้หลายบล็อก ชัชชุอรก็โดดเด่นแต่โดยรวมแล้วมันถือว่าเป็นความพยายามของทั้งทีม ฉันเคยได้กล่าวเอาไว้แล้วว่าพวกเธอเป็นทีมที่ยากที่จะเอาชนะได้วันนี้พวกเธอเล่นกันแบบทุ่มเททุกสิ่งพวกเธอไร้กันซึ่งความกลัวทำได้ดีเลย Thailand ซึ่งจากตรงนี้แฟนวอลเลย์บอลคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า ใช่เลยสาวไทยนั้นทุ่มสุดตัวกันในทุกๆแมตช์พวกเธอเล่นกันด้วยความรู้สึกในเชิงบวกมากที่สุดจากทุกทีมที่ลงเล่นมาตั้งแต่ใน วี เอ็น แอล พวกเธอได้แสดงให้เห็นอย่างมากถึงการทำงานร่วมกันเป็นทีม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าพวกเธอจะสามารถรักษาระดับการเล่นในระดับนี้ไว้ได้ต่อไปเพราะว่าการแข่งขันนี้มันจะยาวนาน ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนวอลเลย์บอลชาวต่างชาติหลังผลงานช็อกโลกของทีมชาติไทยของเราในแมตช์นี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในวันนี้ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ